นี่ทั้งสองคนไม่เป็นไรนะ
เกือบแย่นะฮะ
ฟิเดียสแบ็ก ต้องรีบแล้ว
ฮะ มีวิธีไปไหม ฉันมีวิธีนะบินไปไง ตามมาเลย ตามมา สวัสดีครับทุกคนผม BIG TOS นะครับมาต่อกับเกม LEGO Harry Potter ภาค 5 ถึงภาค 7 นะครับใน part ที่ 6 กันเลย มารีบไปกันดีกว่าครับภารกิจหลักของเรา นี่ อ๋อขี่นี่ อ่ะ
ไปกันเลย เฮ้ย ว้า
ว้าว
ว ข้างหน้า ระวังตัวไว้นะทุกคน
ฮะ ฮะ รอน
ขอโทษที
ระวังหน่อยสิ
เอาละแยกกันหานะ
มาครับเหมือนต้องตามหาลูกแก้วนะครับตอนนี้ มีไหม อ้าวพังทิ้งเลยเหรอแฮร์รี่ อุ๊ย เขย่า มันต้องเป็นลูกสีฟ้าใช่ไหมเหมือนตามในหนังเนาะ คือต้องบอกนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ผมไม่เคยอ่านมาก่อนนะครับต้องขออภัยด้วย เผื่อใครที่แฟนแฮร์รี่พอตเตอร์แบบเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ขออภัยด้วยจริงผมไม่รู้ครับผมดูแค่หนังไง เนาะ ผมไม่ใช่แฟนอะไรขนาดนั้นแต่เขาชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์มากครับตอนเด็ก ดูแบบอะไรนะช่อง7เคยมาฉายช่วงเช้าแบบเนี้ย แล้วก็บิ๊กฟีดีมาก็เคยมาฉายผมก็ดูจบหมดเลย ดูจบแบบโอ้โหสนุกมาก เพราะว่าจะลืมชื่อหมดแล้วว่ามันลูกแก้วอะไรนะครับเดี๋ยวผมไปดูหนังที่หลังนะครับค่อยมาพากย์ต่อไง อ้าว อ๋อ อ้าว ไม่นะ ทำไมนี่ทำไมนี่เก็บก่อนโอเคแยกกันทำงานก่อน อ่ะ อ๋อใส่สีนี่แล้วก็เหลือง แล้วก็ฟ้า yes ดอกไม้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เป็นคาถาหน่อยจะได้เอาไว้เดินช้ามาก มาไปกันต่อ
น่าจะอยู่แถวนี้นี่นะ ลูฟี่ ไม่ใช่ฉันด้วย หวัดดี
เ
เฮ้ยมานี่
เฮ้ยมานี่
มานี่
ได้ผลดีเลย
ฮะ
นี่ไง
ลูกไม้หล่นไม่ไก่ต้น
ส่งมาซะ
ไม่มีทาง ไปจากนี่ เร็วเร็วเร็วว้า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 วถล่มแล้ว เดี๋ยวขอยิงก่อน ว้าย มาแล้วมาแล้วนี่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  ยิงไปยิงรัวยิงรัวไปเผื่อมีของให้เก็บยิงไปยิงไป ยิงไปรัวๆอย่าสนอย่าสนอะไร อ๋อยังไงต่ออ๋อนี่นี่ โอเค โอเค <laughs> ลงหมดแล้วผมลงหมดแล้ว เฮ้ยโอ้โห ผู้เสพความตายมาหมดแล้วต้องระวังต้องระวัง โอ้ต้องปะทะกันแล้วคราวนี้ โดนไล่ล่าครับแฮร์รี่ เร็ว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  นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวขอเวลานอกนะครับขอเช็คตังค์ก่อน ไม่นะ เอาตัดมาเลยเหรอโอเคเอาตังค์ก่อนตัง ทุกคน
ทุกคน
ขอบใจมากนะ
ฮะ
<laughs> แล้วไงต่อล่ะนี่หลานฉันโอ้ ไงแฮร์รี่
ฟีเดสแบ็ก ฮะ
เฮ้ย
ลุยกันเลย
ได้เลย
มาเปิดฉากลุยกันครับฟีเดสแบ็กมาช่วยทันตอนนี้โหเริ่มสนุกเริ่มสนุก ฟีเดสแบ็ก ได้เวลา
เอ็นชิน
มา ขุดครับขุดหน่อยขุดหน่อยขุดหน่อย โอ้โหเดี๋ยวการบอลลองเริ่มแล้ว ช่วย BC ได้เหรอ ฟีเดสแบ็กมีคาถาอะไรบ้าง ไม่ได้ ทุกคนโดนจับอยู่ อันนี้อะไร ฮะ อ๋อเวียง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  เข้าใจแล้วเข้าใจมันต้องเวียงมันต้องเวียงใส่ นี่ ลาซิงกัน <laughs> เต็มหน้า เข้าใจแล้ว หายไปแล้ว โอ้โหเป็นการต่อสู้ระหว่าง กลุ่มภาคีฟีนิกซ์นะครับสู้กับผู้เสพความตาย โอ้ยังเจ๋ง ลาเซงกัน เต็มเต็ม ฝั่งนี้มีอะไรไหม เพิ่มมีของซ่อน ไม่มีนะครับ คิดไปเอง โอ้ย นี่แน่ มันคืออะไร ได้เลยโอ้โหของใหญ่ เอานี่ไปเลย เต็มหน้า เอาละขุดต่อฟิเดสแบ็ก
เอ็นชิน
ขัดมา เร็ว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  กลับร่างก่อน เฮลิคอปเตอร์ เต็มหน้า คาถาทำลายหิน นี่ เรารู้ทันน่ะ เอาดีไปหูหินชินจัง โป้งจบ ต่อไปทุกคนแล้ว อุ้ยท้าตัวตัวฟีเดสแบ็กเปิดก่อนเลยมา ย่อเฮ้ย ย่อ ย่อ เป็นไง ม่วงโอเค นี่นะเฮ้ย ย่อ เฮ้ยจะกันไว้ กลับร่างก่อน นี่นะเฮ้ย เป็นยังไงฮะ สีได้มาเหลืองกันไป ถ้าปอนจะแปลงได้เป็นหมา อ่ะโอ้โหยืนรอดิโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งดีมากดีมาก กันไว้ นี่ไง เรียบร้อยโอ้ต้องสู้ใหม่เลยเหรอ นี่ไง ต่อ อึ๊บเจ็ดแดง เฮ้ย อ๋อพ่อปอบมันจะตามได้นานๆโอเคเข้าใจแล้ว กันไว้ จบ
อื
อี
ม
ย่า
โอ้
อาวดาเคดาฟรา
โอ้ โอ้
ฟิเนสแบ็ก
โอ้
ไม่นะ ไม่นะ
พอเถอะแฮร์รี่ โอ้แม่โทษที ขอบใจนะโอ้ยหลับโต
หยุดนะคูฟิโอ
ไงแฮร์รี่พอตเตอร์
นี่
หยุดนะ ดับเบิลดอร์ ลุยเลยแฮร์รี่
โอ้ยดับเบิลดอร์ดับเบิลดอร์ <laughs> มาช่วย โอ้โหเต็มเต็มเป็นไง อุ้ยคาถานี้โอ้อสรพิษ โอ้โหมันไร้กาจมากคาถานี้ เดี๋ยว เป็นไฟก็ต้องโดนน้ำดับสิ เอายังไงดับเบิลดอร์มีคาถาแก้ไหม โอ้โห เอาทำไงอ่ะอ๋อ ประกอบ เรียบร้อยเปิดน้ำ โจมตีมาโจมตีมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยดับเบิลดอโดนรัวๆเลยครับ ยิงขึ้นมา เปิดน้ำให้ไป สาด <laughs> ดับด้วยน้ำเนี่ยแหละเป็นไง หายไปแล้ว วอเตอร์มอร์อยู่ไหน อ๋ออยู่ข้างบน เฮ้ย โอ้ โอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยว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  มัวแต่ดูหน้าตัวละครอยู่ เฮ้ย อ้าว ขังไว้เลยเหรอ เอาขยับขยับขยับ <laughs> ยังไง กระจุย เรียบร้อย เอาต่อไหม โอ้โหโอ้โห อลังการ อะไรอ่ะ ฮะ กระถาย้อนกลับเหรอ โอ้สะท้อนกลับ นี่ อ๋อยืนบล็อกได้เลย โอ้โหดับเบิลดอททรงพลังมาก ดูดิ ไม่มีอะไรโจมตีเข้าเลยอะ ทำยังไงอะ ถอยหลังเหรอ อ๋อแล้วประกอบอ๋อเราก็ไม่รู้โอ้โถเอ้ย อะไรอะ โอ้ลาซิงกัน เต็มเต็ม อีกแล้วเหรอ แฮร์รี่ชิลมากโอ้ย อ๋อบล็อกไปเรื่อยโอเค ประกอบแฮร์รี่ เอาละ ได้เวลา ราเซงกันอีกรอบหนึ่ง เอาไปซะ
แฮร์รี่ พอตเตอร์
ฟัดกันแบบสุดยอดอะ โอ้โห สุดยอดสองพ่อมด มาประกอบ เราไปซะวอเตอร์มอร์ นี่คือนัดสุดท้ายแล้ว ย่อ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ฮะ
แฮร์รี่ แฮร์รี่ พอตเตอร์ แกจำมันได้ไหมภาพเหล่านี้ ครอบครัวแก เพื่อนของแก แม้แต่คนที่แกรัก แฮร์รี่สู้มัน
แฮร์รี่ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
ทำไมล่ะ
ฉันมีเพื่อนพ้อง ฉันมีคนที่ตัวเองรัก ฉันมีครอบครัวอยู่ ฉันจะไม่ยอมแกเด็ดขาด วอลเดอมอร์
โอ้ อ๋อ วอลเดอมอร์ เฮ้ย
เป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะแฮร์รี่ จบด่าครับโอ้โหเป็นการจบที่แบบว่าสุดยอดอ่ะ โอ้โห สู้มันมากอ่ะ ถึงจะแบบว่าเฮ้ยอยากให้มีต้านพลังใส่กระถากันมันวันนี้หน่อยก็ไม่เป็นไรครับ โอเคอยู่ นะ ได้กี่ชิ้น2 ชิ้นเหรอ โอเคครับเกม LEGO Harry Potter ภาค 5 ถึงภาค 7 ก็ถือจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม
วอลเดอมอร์กลับมาอีกครั้ง รัฐมนตรีลาออก อัมบริดจ์ถูกสั่งพักงาน ดัมเบิลดอร์กับพอตเตอร์พิสูจน์ตัวเอง
ไม่เป็นไรนะพวกเราอยู่ข้างในนะ